วันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะมาสอนวิธีการทำพาราฟินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพี่จะสอนวิธีการนวดก่อนค่ะ น้ำมันที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นนะคะ ใช้สำหรับการนวดมือโดยเฉพาะนะคะ ค่อยๆทานะคะ ค่อยๆทาลูบก่อน ค่อยๆทา จากนั้นนะจ๊ะเราจะค่อยๆลูบนะคะ การลูบเนี่ยเราจะลูบเพื่อกระตุ้นเส้นเลือดดำนะคะ และต่อมน้ำเหลืองที่ทำงานใต้ผิวให้เขาทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณ จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ และเต่งตึงขึ้น พลิกมือค่ะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ค่อยๆลูบเหมือนเดิมค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ เราจะทำประมาณ 10 ครั้ง เราจะลูบกันประมาณ 10 ครั้ง ที่ฝ่ามือจ้ะ น้ำมันที่ใช้นะคะจะเป็นแบบนะคะ อุ่น เวลานวดเราจะมีความร้อนนิดๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยนะคะ ลูบเหมือนเดิม ขั้นตอนนี้เราจะเริ่มจากเบาๆก่อนนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆนะคะ เพิ่มน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นนะคะ เราจะมานวดนะคะที่ตรงหลังมือ จากนั้นเราจะมานวดที่บริเวณนิ้วนะคะ เริ่มจากการลูบก่อน ค่อยๆนะคะ ดึงลงมา จากนั้นนะคะ เราจะนวดนะคะ บริเวณโคน กระตุ้นนะคะ รากเล็บ ทำให้รากเล็บแข็งแรง เล็บจะได้ยาวไวขึ้น กดนะคะ แล้วปล่อย นวดบริเวณโคนค่ะ กดแล้วปล่อย เราจะทำเป็นคู่นะคะ จากนั้นเราจะมานวดนะคะ ระหว่างนิ้ว การนวดระหว่างนิ้วเนี่ยนะคะ เวลานวดให้เราใช้เนื้อนะคะ บริเวณนี้นะคะ หัวแม่มือ แต่เราจะไม่ใช้บริเวณตรงกระดูกนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เรานวดให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะเจ็บ สักประมาณ 5 ครั้งค่ะ ช้าบ้างนะคะ แล้วก็สลับนะคะ เร็วบ้าง จากนั้นนะคะหงายมือค่ะนวดบริเวณนะคะ ฝ่ามือ นวดในลักษณะขึ้นนะคะ เป็นวงกลมวงขึ้น จากนั้นกดนะคะ3ส่วน 1 2 3นะคะ จากนั้นบริเวณนิ้วนะคะ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆนวดขึ้นไปค่ะจากนั้นนะคะค่อยๆกดดัดนิ้วนิดนึง ค่อยๆไล่ขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะมาบริหารส่วนของข้อมือนะคะไม่ต้องเกร็งนะคะ ทีละข้างค่ะด้านขวาก่อนสักประมาณ10ครั้งเหมือนกัน แล้วถึงจะมาด้านซ้ายอีกประมาณ10ครั้ง ส่วนนี้นะคะบริหารข้อมือเนี่ยเราจะช่วยในเรื่องของนะคะไม่ทำให้ข้อมือนะคะมีผังผืดเกาะนะคะ จะไม่ทำให้เป็นเหน็บชานะคะเป็นตะคริว หยุดนะคะจากนั้นให้ค่อยๆจับที่ข้อมือลูกค้านะคะเริ่มจากประมาณกลางนะคะกลางก่อนแล้วเราค่อยๆดึงเบาๆยืดเส้นนะคะ ที่ข้อมือนะคะอีก2ครั้ง ก็พอนะคะ ต่อไปก็จะเข้าสู่นะคะของขั้นตอนนะคะการมาร์กด้วยตัวพาราฟิน